สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อนางสาวทัชนกกองวงนะคะ วันนี้จะมาทำการทดลองโคมไฟลาวา เพื่อนๆอยากรู้กันไหมคะว่ามันทดลองยังไง อ่ะนี่ก็ยังไม่รู้ งั้นไปทดลองพร้อมกันเลยค่ะ
อุปกรณ์การทดลองของเราก็จะมีน้ำ น้ำมัน สีผสมอาหาร เม็ดฟู่ เราจะเตรียมแก้วเปล่ามา1ใบค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมัน ต่อด้วยสีผสมอาหารค่ะ ของเราจะใส่แค่นิดเดียว ต่อด้วยยาเม็ดฟู่ค่ะ จากการทดลองจะเห็นว่าน้ำกับน้ำมันแยกชั้นกันอยู่ เพราะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันค่ะ น้ำจะมีความหนาแน่นมากกว่าจึงอยู่ด้านล่าง น้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าจึงลอยอยู่ด้านบน เมื่อหยดสีผสมอาหารลงไปในน้ำ แล้วใส่ยาเม็ดฟู่ น้ำทำปฏิกิริยากับยาเม็ดฟู่ แล้วทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นฟองอากาศลอยขึ้นด้านบน เมื่อลอยไปถึงด้านบนสุด ฟองอากาศก็แตกตัวออก หยดน้ำสีก็จะตกลงไปด้านล่าง ด้วยความหนาแน่นที่มากกว่าน้ำมัน เราจึงเห็นว่าของเหลวในแก้วมีการเคลื่อนไหวไปมาจนกระทั่งหมดปฏิกิริยากับยาเม็ดฟู่นั่นเองค่ะ
จบการทดลองแล้วนะคะ นี่ค่ะ โคมไฟลาวา